ส่วนบริเวณชายหาดของอำเภอชะอำก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีนั่นเองนะคะ สมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยค่ะเลือกชายหาดชะอำเป็นสนามสุดท้ายในการจัดการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2554 นี้ค่ะ นายชัยพานิชพรพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 4 ในช่วงระหว่างวันที่ 6-7 สิงหาคมนี้ณบริเวณชายหาดชะอำโดยมีสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองชะอำซึ่งในการประชุมทางสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยได้มีการขอความร่วมมือให้จังหวัดเพชรบุรีร่วมประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและสินค้าที่ขึ้นชื่อในระหว่างการถ่ายทอดการแข่งขันรวมทั้งขอให้เทศบาลเมืองชะอำซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่จัดเตรียมความพร้อมและอำนวยความสะดวกในสถานที่จัดการแข่งขันด้วยในส่วนของอำเภอชะอำได้มีการจัดงบประมาณจำนวน 600,000 บาทเพื่อสนับสนุนการจัดการแข่งขันโดยหวังที่จะให้การแข่งขันเจ็ตสกีเป็นส่วนหนึ่งในการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ชายหาดชะอำพร้อมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งขึ้นชื่อและของดีของเมืองชะอำให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้จักไปพร้อมกันด้วยสำหรับการแข่งขันเจ็ตสกีครั้งนี้เป็นการจัดการแข่งขันต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 และเป็นสนามสุดท้ายของการแข่งขันมีการชิงชัยกันในหลายรุ่นหลายโมโต โดยสนามนี้จะเป็นสนามที่จะชี้วัดว่าใครจะได้เป็นแชมป์ประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีดารานักแสดงและเป็นนักกีฬาคนดังอย่างเสนาเปิ้ล นาครศิราชัย พร้อมด้วยนักกีฬาจากต่างประเทศมากมายหลายคนที่จะมาร่วมชิงชัยกันในครั้งนี้ ค่ะสำหรับข่าวกีฬาทั้งสองข่าวที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นที่ทราบนะคะว่าถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เป็นอย่างดีแล้วก็อย่าลืมเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะในการที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสให้การต้อนรับกับประชาชนที่เดินทางมาในครั้งนี้ด้วยค่ะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีชาวโรงแรมเพชรบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์ครั้งที่ 17 นะคะซึ่งยังคงมีการจัดกิจกรรมกันอยู่ณที่สนามค่ายพระราม 6 ค่ะ นายชัยพานิชพรพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีชาวโรงแรมเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ครั้งที่ 17 ซึ่งจัดขึ้น ในช่วงบ่ายของวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาณสนามกีฬาค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีซึ่งก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นได้จัดให้มีขบวนพาเหรดของกองทัพนักกีฬาจากโรงแรมต่างๆกว่า 20 ทีม โดยแต่ละขบวนจะเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นได้เริ่มการแข่งขันฟุตบอลในคู่เปิดสนามซึ่งเป็นการลงฟาดแข่งกันระหว่างทีมโรงแรมเชอราตันซึ่งลงสนามด้วยชุดเสื้อสีส้ม พบกับทีมโรงแรมยาย่าในชุดเสื้อสีเขียวกางเกงสีดำจากนั้นในคู่ที่ 2 เป็นการดวลแข่งระหว่างทีมฟุตบอลชลบุรี FC กับทีมรวมดาราสำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีชาวโรงแรมเพชรบุรีประจวบครั้งที่ 17 ประจำปี 2554 จะแข่งขันระหว่างวันที่ 6 กรกฎาคมถึง 17 สิงหาคม 2554 เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 17 วัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างผู้ประกอบการและพนักงานโรงแรมทั้งสองจังหวัดทำให้บุคลากรในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้พบปะและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์จึงขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปและชาวโรงแรมร่วมชมและเชียร์เป็นกำลังใจให้แก่นักกีฬาแต่ละทีมด้วย
ไม่มีใครเลยครับ ตั้นนี่ก็ มีนักเตะเมืองทองมาหนึ่ง กันอยู่ มีเสียงนกหวีดดังขึ้นครับตรงนี้ บอลออกไหมเลยจังหวะนี้
ค่ะและนั่นก็คือแวดวงการกีฬาที่เกิดขึ้นในเขตของจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พักสักครู่ช่วงสุดท้ายกลับมาติดตามรอบวันกันค่ะ ติดตามข่าวในช่วงสุดท้ายนะคะรอบวันในเขตจังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีอะไรน่าสนใจติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ นายปราโมทสำเภาเงินในอำเภอชะอำร่วมบริจาคโลหิตที่สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีได้นำหน่วยบริจาคโลหิตเคลื่อนที่มารับบริจาคโลหิตที่บริเวณหอประชุมของอำเภอชะอำซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปรวมทั้งข้าราชการซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ว่าการอำเภอชะอำเดินทางมาบริจาคกันอย่างคึกคักสำหรับโลหิตที่ได้รับการบริจาคนี้ทางกาชาดจังหวัดเพชรบุรีจะนำไปคัดแยกตามหมู่โลหิตก่อนที่จะนำส่งให้กับทางสภากาชาดไทยเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตซึ่งการออกหน่วยบริจาคโลหิตครั้งต่อไปในเขตอำเภอชะอำจะไปออกหน่วยที่ค่ายพระราม 6 ในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ โรงเรียนหัวหินจัดพิธีหล่อเทียนพรรษาประจำปี 2554 ขึ้นโดยมีคณะครูและนักเรียนร่วมกันหล่อเทียนพรรษาเป็นจำนวนมากซึ่งเทียนพรรษาที่หล่อขึ้นในวันดังกล่าวจะถูกนำไปใช้ในการแห่เทียนนำไปถวายวัดในวันเข้าพรรษาโดยวัตถุประสงค์ของการจัดการหล่อเทียนนี้ก็เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงพิธีการทางศาสนาที่สำคัญรวมทั้งเข้าใจขั้นตอนของการหล่อเทียนที่สำคัญยังคงเป็นการส่งเสริมกิจกรรมที่ทำร่วมกัน กับบุคลากรในโรงเรียนด้วยทั้งนี้เหตุที่ต้องมีการหล่อเทียนนั้นก็เนื่องมาจากในฤดูฝนหรือที่เรียกกันว่าฤดูการเข้าพรรษาคือช่วงแรม1ค่ำเดือน8ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11นั้นกำหนดให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายต้องเข้าอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่งตลอดระยะเวลา3เดือนพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องอยู่จำพรรษาในพระอารามระหว่างนั้นมีการสวดมนต์ทำวัดทุกเช้าค่ำมีความจำเป็นต้องใช้เทียนไว้สำหรับจุดบูชาให้ตลอดพรรษาพุทธศาสนิกชนจึงพร้อมใจกันหล่อเทียนสำหรับให้พระภิกษุสงฆ์ได้จุดบูชาตลอด3เดือนของกำหนดเวลาเข้าพรรษา นายธนินทร์บุญนีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการอบรมเยาวชนชุมชนร่วมใจสร้างสัมพันธ์รักครอบครัวโดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 28 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เข้าร่วมพิธีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวได้ร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจขึ้นในครอบครัวอันจะก่อให้เกิดความรู้ในการปฏิบัติตนให้เหมาะสมเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตและการอยู่รวมกันในครอบครัวและชุมชนอย่างมีความสุขและสามารถปกป้องลูกหลานและบุคคลใกล้ชิดให้ห่างไกลจากปัญหาสังคมต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ จะก่อให้เกิดความรักความสามัคคีภายในครอบครัวและชุมชนต่อไปในอนาคต เกิดเหตุรถกระบะชนเสาไฟฟ้าที่บริเวณถนนเพชรเกษมขาล่องใต้หน้าบริษัทเสริมสุขจำกัดสาขาชะอำซึ่งเป็นบริษัทน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งโดยจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททง6278ลพบุรีชนติดอยู่กับเสาไฟฟ้าข้างทางสภาพบริเวณด้านหน้ารถได้รับความเสียหายจากแรงกระแทกในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าชายคนดังกล่าวได้หักหลบรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่ย้อนสอนมาจึงเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว เกิดอุบัติเหตุยิงกันเสียชีวิตที่ห้องเช่าเลขที่ 12/336 ถนนเลียบคันคลองอำเภอหัวหินจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุของพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์ทองงามตระกูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหินพบศพผู้เสียชีวิต2รายชื่อนายฮาซันแสนสะอาดอายุ 23 ปีและนายกำพลกล้าหาญอายุ 22 ปีซึ่งจากการตรวจค้นตัวนายฮาซันตำรวจพบยาไอซ์จำนวน 13 ถุงบรรจุอยู่ในกล่องลูกอมสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าขณะที่ผู้ตายทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ในห้องเกิดเหตุก็ได้มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนเข้ามาหาก่อนใช้อาวุธปืนยิงทั้งคู่เสียชีวิตซึ่งสาเหตุเจ้าหน้าที่มุ่งปมไปใน2เรื่องก็คือปัญหาส่วนตัวและปัญหาของเรื่องยาเสพติด ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือการรายงานข่าวจากสำนักข่าวพีพีนิวก่อนลากันค่ะไปติดตามรายการบอกเล่า90
สมาชิกเคเบิลทีวีท่านใดลักลอบขโมยใช้สัญญาณเคเบิลทีวีมีความผิดทางอาญา ทางบริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุด และจะต้องถูกเผยแพร่ข่าวออกอากาศทางเคเบิลทีวีด้วย และหากท่านใดพบเบาะแสผู้ลักลอบใช้สัญญาณ สามารถแจ้งมายังบริษัทได้ทันที โดยบริษัทจะปกปิดเป็นความลับ พร้อมรับเงินรางวัลรายละ 1,000 บาท โดยสามารถแจ้งได้ที่พื้นที่ของอำเภอท่ายาง 032-437-505 อำเภอชะอำ 032-433-990-1 อำเภอหัวหิน 032-530-217-8 อำเภอปราณบุรี 032-623-520 อำเภอกุยบุรี และอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 032-682-474 อำเภอเขาย้อย 032-562-088
ร้านอาหารปลาทูเรสรอง รับสมัครพนักงานกุ๊กไทยกุ๊กฝรั่งชายหญิง 5 ตำแหน่ง พนักงานเสิร์ฟ 5 ตำแหน่ง กัปตัน 5 ตำแหน่ง พนักงานบัญชี 2 ตำแหน่ง พนักงานแคชเชียร์ 2 ตำแหน่ง สนใจสมัครได้ที่โทรศัพท์ 081-837-9309
ขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยจำนวน 301 เลขหมาย ในหมวดอักษรกง การงานมั่นคง การเงินมั่งคั่ง มีทั้งป้ายทะเบียนธรรมดาและป้ายทะเบียนกราฟิกสีสันสวยงาม ลวดลายสัญลักษณ์เมืองสามอ่าว มะพร้าวและสับปะรด เลขถูกใจเลือกได้เอง พร้อมรับสิทธิพิเศษผู้ประมูลได้สามารถจดทะเบียนได้ทันที หรือจะนำไปใช้กับรถที่จดทะเบียนแล้ว กรรมสิทธิ์จะตกเป็นของผู้ประมูลได้ หรือโอนกรรมสิทธิ์มอบเป็นของขวัญแก่บุคคลพิเศษ รายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนต่อไป เปิดประมูลวันที่ 9 และวันที่ 10 กรกฎาคม 2554 ณ โรงแรมหาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดและลงทะเบียนได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสาขา โทรศัพท์ 032-602-034
หมดเวลาของการนำเสนอข่าวสำหรับวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกช่วงที่มีการออกอากาศทางช่อง 2 เคเบิลทีวีนะคะ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามการรับชมในวันนี้ค่ะ ดิฉันกมลวรรณธนรัตน์และทีมงานฝ่ายข่าวจากสำนักข่าวพีพีนิวทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ก็ความรู้สึกก็อยากจะขอให้พระองค์ท่าน มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และก็อายุมั่นขวัญยืน เป็นมิ่งขวัญชาวประชาชนชาวไทยตลอดไป ตราบชั่วนิรันดร์ครับ
นะคะก็เนื่องจากปีนี้นะครบ 84 พรรษาของพระองค์ท่าน ในหลวงของเราก็อยากจะส่วนหนึ่งของเราก็คือเป็นลูกหลานของพระเจ้าแผ่นดิน ก็อยากจะให้ ทุกคนนะคะ รักแล้วก็เป็นห่วงท่านที่ช่วงนี้สุขภาพของท่านไม่ค่อยแข็งแรง อยากให้ลูกหลานของเราช่วยกันแบบว่าสามัคคีปรองดอง อะไรที่ อภัยกันได้ก็อยากให้อภัยให้กันเพราะว่าเราเกิดในแผ่นดินไทย อยู่ร่วมกันมาตั้งนานแล้ว คือว่าอะไรที่ปล่อยได้ควรปล่อยอยากจะให้ ในหลวงของเราพ่อหลวงของเราได้มีความสุข
รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ PP News